สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาทุกคนนะคะ มาส่องสไตล์การแต่งตัวคุมโทนดำนะคะ ในแบบฉบับของพี่กันเลยนะคะว่ามีแต่งตัวสไตล์ยังไงบ้างนะทุกคน แล้วก็แบบใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ ก็สำหรับใครที่แต่งไม่เป็นนะคะ ก็สามารถดูแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบนะคะ ก็สามารถไปแต่งตามกันได้เลยนะทุกคน พี่ไม่ห่วงนะในส่วนตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่าพี่จะมีชุดไหนบ้างนะคะกับ 7 ลุคของคุมโทนดำเลยนะทุกคนอ่ะไปกัน
House music. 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 House music.
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสไตล์แต่งตัวสไตล์คุมโทนดำนะคะ ในแบบฉบับพี่กันเลยนะทุกคนเป็นไงบ้างคะทุกคนชอบกันบ้างไหมถ้าเกิดว่าใครอยากได้พิกัดชุดร้านไหนนะคะ ในสไตล์ที่พี่แต่งมาเมื่อกี้นะคะ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ถามพี่ได้เลยนะคะ ว่าแบบว่าอยากได้สไตล์พิกัดชุดร้านที่ 1 2 3 อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ถามพี่กันได้นะ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาตอบใต้คอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ และถ้าเกิดว่าใครอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่กันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
House music.